จุดศึกษาทางธรณีวิทยาวัดถ้ำแก้ว
ค่ะตอนนี้เราก็อยู่ที่วัดถ้ำแก้วกาญจนาภิเษกนะคะเดี๋ยวเราจะลงไปศึกษาลักษณะที่พบภายในถ้ำนะคะเดี๋ยวตามกันไปเลยค่ะ ค่ะตอนนี้เราก็อยู่ทางปากเข้าถ้ำแก้วปะการังนะคะเดี๋ยวเราเดินไปดูนะคะ ค่ะในบริเวณด้านหน้านี้เลยนะคะก็เห็นลักษณะของหินงอกหินย้อยนะคะ ซึ่งเป็นการตกผลึกของแร่แคลไซต์นะคะ ในภายหลัง ลักษณะ เห็นลักษณะผลึกอย่างชัดเจนนะคะ ตัวเนื้อหินปูนเนี่ยก็จะเป็นเนื้อหินปูนสีเทานะบางทีก็อาจจะพบ ลักษณะที่เป็นริ้ว ดินนะสีเทาถึงสีเทาเข้ม ค่ะที่เห็นอยู่นะคะก็เป็นแร่แคลไซต์นะคะที่ตกผลึกอยู่ภายในโพรงถ้ำนะคะก็จะมีลักษณะคล้ายๆกลุ่มของปะการังใต้ทะเลค่ะ ปกติแล้ว แร่บริเวณนี้นะคะจะมีสีขาวใสแล้วก็ขาวขุ่นแต่ที่เราเห็นเนี่ยเป็นสีน้ำตาลนะคะก็คือเป็นเศษตะกอนหรือเศษฝุ่นภายในถ้ำนะคะปกคลุม เพราะว่าถ้ำนี้ได้มีการเกิดมาเป็นระยะเวลานานพอสมควรแล้ว ค่ะภายในถ้ำนะคะก็มีก้อนหินหล่นปิดทางนะคะก็เข้าไปได้ไม่ลึกเท่าไหร่นะคะแล้วก็ทางมันก็แคบด้วยเดี๋ยวเราจะลองไปดูถ้ำอื่นกันนะคะ ค่ะจากไม่ไกลจากจุดแรกนะคะเราก็จะอยู่ที่ปากถ้ำอีกจุดหนึ่งซึ่งเดี๋ยวเราจะลงไปดูกันค่ะ ตามมาเลยค่ะ ค่ะเราก็ จะเดินลงไปนะคะถ้ำ อันนี้น่าจะเป็นถ้ำที่1ทางเดินก็ค่อนข้างจะเดินง่ายกว่าเดิมแล้วก็กว้างกว่าเดิม ตรงด้าน ซ้ายมือของเรานะคะก็เป็นลักษณะ คล้ายๆหินงอกหินย้อยที่มันเชื่อมกันแล้วนะ เป็นแท่งเสานะคะ บางอันก็หักไปแล้วอาจจะเกิดจาก แรงที่มาตอนเกิดรอยเลื่อนแผ่นดินไหวอะไรพวกนี้นะคะ ก็การเที่ยวชมถ้ำนะคะเราไม่ควรเอามือสัมผัสกับ หินงอกหินย้อยนะคะเพื่อ ลดการรบกวน จากไขมันบริเวณมือของเราพยายามอย่าไปโดน ค่ะด้านในนะคะก็จะเป็นโพรงถ้ำที่มี ผลึกแร่แคลไซต์ เกิดอยู่ตรงด้านหน้าที่มีพระพุทธรูปประดิษฐานอยู่นะคะ ค่ะด้านหน้าตรงนี้นะคะก็เป็นหินปูนจากภายนอกถ้ำที่ถล่มลงมาสะสมตัว ในถ้ำนะคะไม่ใช่หินจากในถ้ำเดิมนะคะก็จะสังเกตว่า มันไม่มีรอยของหินงอกหินย้อยหรือผลึกแคลไซต์ที่ เติบโตภายในถ้ำเลยนะคะ ตรงนี้ ค่ะอันนี้ก็เป็นถ้ำที่3นะคะก็หลวงพ่อบอกว่าถ้ำนี้เป็นถ้ำที่สวยนะคะชื่อว่าถ้ำแก้วมหัศจรรย์อ่ะเราลงไปดูกันดีกว่า ทางลงง่ายกว่าถ้ำที่2นะคะ ค่ะอันนี้เราลงมายังโถงนะคะมันก็จะมีทางที่เป็นโพรงเราต้องเลือกนะคะเลือกทางนี้ดีกว่า ค่ะที่เราเห็นอยู่ข้างหลังนี่นะคะ ก็คือรอยเลื่อนนะคะจำนวน2แนวหลักๆด้วยกันนะคะ ซึ่งเป็นปัจจัยหลักเลยที่ทำให้หินบริเวณนี้เกิดการแตกหักทั้งในถ้ำและภายนอกค่ะ